จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ใน LINE แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ กำลังมองหาที่เติมเงินในเกม ฟีฟ่าสิบหก ฟีฟ่าสิบเจ็ด หรือว่า ฟีฟ่าสิบแปด ไปดูได้ครับที่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ โอ จี แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel inat เก้าสิบสี่ วันนี้มาแบบฮอตฮอตนะครับผมเปิดแพ็คกับพี่ปุ้ยนะครับผมไม่เคยเลย
ครับผม
แล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะมาเปิดแพ็คอยู่หน้าๆต่อต่อหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะ
ด้วยกัน อ่าฮะ อ่าฮะ
ดวงของผมก็ทุกคนเคยเห็นอยู่ครับ เปิดไปตั้ง ตอน สี่ห้า pack opening ครับไม่ได้อะไรนะครับ หวังว่าวันนี้
<laughs>
พี่ปุ้ยจะมาช่วยเราครับผม
เออ เรียกดวงมาเป็นตัวช่วยช่วยทำให้ดวงดีขึ้น
ใช่ หวังว่าวันนี้พี่ปุ้ยจะมาช่วย
อืม
มา มาดูกันครับว่าผมมีแพ็คอะไรบ้าง
มาสีฟ้ามาอยู่แล้วไหมอ่ะมันก็การันตีสีฟ้าอยู่แล้วนี่
กระจายเลยนะ ไม่แต่ อันนี้ขอให้สีฟ้าอย่างกับเยอะๆ ตอนนี้มัน สามสิบนักเตะ
อ๋อ
บอกว่าสีฟ้ามาแน่นอนอยู่แล้ว แต่เราอาจจะได้เยอะกว่า
อ๋อ อ๋อ
หนึ่งใบสีฟ้าในแพ็คนี้
เอาตัวกากๆไปประมาณนั้นไม่ใช่พูดถึงว่าตัวกากมันก็มีมาใช่ไหมตัวกากสีฟ้า
เอ้า ใหญ่อย่างนั้น เออ ตัวอย่างนั้นนะน่าจะมาอยู่แล้ว
อ๋อ อเดอะซีซั่น
หรือว่าเปิดใบสีดำวันทูวัตก่อน
เปิดวันทูวอตไปก่อนเดี๋ยววันทูวอตดูท่าทางมันน่าจะกากสุดเนี่ยเหรอเอาเอ๊ะเปิดไปเอาพี่เปิดเหรอ
มา
วันทูวอตเดี๋ยวเปิดได้กากากมึงก็มาโทษกูอีกอ่ะ
ไม่ก็
มันกากอยู่แล้ววันทูวอตอ่ะ
อยากดูไหนว่าดวงดีไง
อ่าดวงดี
เคยได้เมสซี่
จับมาเลียวเนเมสซี่มันมี
ขอปอกบ้าไม่ค้าง
อะไร มาซิยาวเปล่าโอ้เฮ้ย
ใคร ตกใจ
เอ็นเต็ปใครเนี่ย
เอ็นเดฟแปดสิบ
ใครเนี่ยไอ้สัตว์
แต่นี่เคยได้ inform เคยได้ inform อยู่ แล้วโอเคเก็บไว้
อ๋อก็คือวันทูวอตเนี่ย ดีๆมันน้อยมีกี่ตัว
มีพ็อกบ้าพี่
ก็มีมีกันที่นึกชื่อออกก็มีเออก็มีแค่นั้นแหละ
อีกวาอีน อันนี้ใบสีฟ้าการันตีครับผม
การันตี อ่าอ่า walk out อ่ะกดเลยกดเด้ กดเด้ เห็นไหมไม่ได้ walk out โอ้โหไม่ได้ walk out ครับ Team of the Season ห่วยแตกโอ้โหตุรกีอู้ใคร
ยก
โยโยคุสลู
ยูกุสลู
โยคุสลู
ยูกุสลูแปดสิบเจ็ดครับผม
โอ้โหยังห่วยเลยอ่ะ
แต่มันขายได้นะพี่เพราะสกอตเบอร์เดอร์ตอนนั้น
อ่าขายได้เท่าไหร่ มันจะไปจัดทีมตุรกีเล่นไง <laughs> โอ้ห้าหมื่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงินเงิน
ห้าหมื่นขายไม่ออกด้วยห่วยก็บอกว่าห่วยห่วยก็บอกว่าห่วยจะมาบอกขายได้ขายได้ทำไม
อ่ะต่อ สองอันนี้
อ่าพี่เปิดเอง
ขอหน่อยพี่
อ่าได้จัดไป
จัด
กากกากจัดไป
จัด จัดให้หน่อยดิ
โอ้
ไอ้เนี่ย มาเอ้ย
เฮ้ย อุ้ยใครอ่ะ
แปดสิบเจ็ดอีกแล้ว
เอลฮามาดี้โอ้คนแปดสิบเจ็ดอีกแล้วทำไมมันได้แต่ห่วยห่วยทั้งนั้นเลยอ่ะ
แปดสิบเจ็ดอีกแล้ว กะว่ามาสตูดิโอพี่ปุ้ยจะได้ดีทำไมมัน
เอลฮามาดี้ อืม โห ยิงเจ็ดสิบสองอ่ะ
โอ้โคตรเทพเนาะ
วิ่งเจ็ดสิบสองยิงเจ็ดสิบสองนี่ก็นี่ไงตะกี้กองเต้อันนี้บ็อกบ้า
บอกว่าขี้
บ็อกบ้า
ค้างหน่อยดิ
ค้างหน่อยขอ walk out เลยเดี๋ยวไม่เห็นมี walk out เลย
ค้างหน่อยเออ
อะไรวะ
ออกก่อนดีกว่า
เอาก่อนทำไม
ออกก่อนเข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
อ๋อออกเข้าใหม่ด้วยมีงี้ด้วยเหรอนี่ดวงด้วยเหรอ
ลองดูลองลองดูลองดูลองดู
อ่าได้จ้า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  <laughs> อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ยถ้ามันเป็นเอริกสันอะ
อุ้ย ไม่มันเป็น ซี ดี เอ็ม
เออแต่มัน ซีดีเอ็มแต่แต่มัน
ตอนแรกก็เห็นเออตอนแรกพี่ก็พี่ก็นึกว่าเอริกเซนแต่เห็นมันเป็น ซี ดี เอ็ม
แต่มันค้างเอริกสันมันต้องค้างมันต้อง walk out
เออแต่ อะไรวะเนี่ยชรอน
เชิญเชิญ
ชรอนชรอน
เชิญ
ชรอน Team of the Season
โคตรเทพครับอันนี้ขายไม่ได้
โคตรเทพ นี่อะไรวะเนี่ย ซี ดี เอ็ม แต่ว่า Defense หกสิบห้า
อีกสองแพ็ค
แพ็คไหนมามี Silver
เดี๋ยวแพ็คนี้แพ็คนี้แพ็คนี้เทพ
แพ็คไหนเทพ
เดี๋ยวเปิดนี้ก่อนเลย
เปิดเลยเพเปิดเลยกดพร้อมกัน กดพร้อมกัน
ขอพร้อมนะ
นะเดี๋ยวนะจิ๊กจ่อไว้ก่อนเดี๋ยวจ่อไว้ก่อนแตะไว้ก่อนแตะไว้ก่อนเดี๋ยวมันกด หนึ่งสองสามแล้วกดนะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเออ โอเคเฮ้ย
เฮ้ย
walk out มาว่ะ
เฮ้ย
เออ สามอันว่ะสามอัน สามอันใคร
พกบ้า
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 กิสมันหรือเปล่ากิสมันเฮ้ยใครอะใคร ใครอะ เออ สามอันว่ะสามอัน สามอัน
พกบ้า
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 กิสมันหรือเปล่ากิสมันเฮ้ยใครอะใคร
มอเดส
โมเดสเต้ใครวะ
มอเดส
โมเดสเต้โอ้แล้วได้สามใบ
นึกว่าพกบ้า สี่ใบ
สี่ใบเหรอพี่เห็นสามดวง
สามหรือว่าสี่ โอ้มอเดส นึกว่าพกบ้าหรือว่ากรีซมัน
กด skip ไปดิจะดูว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
ทำไมไม่เป็นดีกว่านี้อะพี่
ไอ้กูจะไปรู้เหรอแต่มันได้ทั้งสี่ใบ
โอ้ย
ใบ โอ้แต่ว่าเออนึกว่ากิสมันตอนแรกพี่นึกว่ากิสมัน
กรีซมันพกบ้าเห็นฝรั่งเศสขึ้นมานี่ตกใจเลยอะ
เออหรือกองเต้ก็ยังได้
เออ
โอ้โหกลายเป็นมอเดสเต้เฮียแล้ว
มอเดส status ก็โอเคนะพี่ดูเนี่ย
เออแต่ status โอเคแล้วยิงเก้าสิบเจ็ดยิงเก้าสิบเจ็ด
วิ่งแปดหก ความแข็งเก้าสี่
ยิงเก้าสิบเจ็ด
โอ้ย
เยตามอนครับเยตามอนครับ
มอเดส <laughs> อย่าตะมอน
ดูครับ
มี
สี่ใบเลยเหรอฮึสามใบอู้แถมตัวห่วยด้วย
โอ้ยสามใบ
<laughs>
เฮ้ย
เออหัวล้าน
สามใบก็โอเคครับ
ฮะ โอเคตรงไหนวะ
สามใบโอเคดีกว่าใบเดียวใช่ป่ะ
ไม่เห็นจะโอเคเลย ถ้าเป็นใบเดียวปอกบ้ากับสามใบใบนี้เอาอะไร
บอกบ้าดิเว้ย
เห็นนะใช่ไหมเออสามใบดูใบแบบ
แต่มันได้ยากอะไร
ลาสันนะ
ใจหมดครับค้างฝรั่งเศสพุ่งออกมา
เออค้างฝรั่งเศสนี่สุดยอดเลยนะ
ถ้ากรีซมันมานะมึง
เออถ้ากิสมันมานี่โอเคเลยนะ
โคตรเทพเลยตั้งแต่
เห็นมันเป็น เอส ที ด้วยกิสมันมันเป็น
S
เอส ที ป่ะหรือว่ามันเป็น
S T S T
เออโอ้ตอนแรกนึกว่าเป็นคริสมัน
กรีซมัน S T ฝรั่งเศสบัตชุย
บาซุยี่
ฟอร์มดีอยู่ครับตอนนี้
อ่าฮะฟอร์มดีอยู่ใช่ฤดูกาลนี้ไม่มีคอสตาแล้ว โอ้โหโอ
เสีย้ดายครับ
สาว
ตกใจหมด
เออตกใจ เห็นสามใบ
ตกใจ เออ เห็นสามปุ้ง
เฮ้ย เออบุ้มบุ้มบุ้มมา
เว็บออกมาไฟกระพริบจ้ะ
โอ้โห ตายแล้วมันเป็นมาเป็นตัวแบบนี้ อี เอ แม่ง
ทุเรศเลย
ต้องต้องไว้นี่นะ ต้องไว้ฟีฟ่าสิบแปด
สี่ร้อยสิบแปดเดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวจัด
ฟีฟ่าสิบแปด อันนี้มัน อันนี้ก็คือมันเป็นแพ็คตกค้างจากฟีฟ่าสิบเจ็ด Team of the Season เลยนะ ถ้าเกิดอีกทีนึงต้องเป็นฟีฟ่าสิบแปดไปเลยนะ นี่มันก็คือชุดสุดท้ายแล้วล่ะ มันก็ไม่มีมาให้เปิดอีกแล้วใช่ปะล่ะ
ใช่ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาครับ
แพ็คอะไรอ่ะ
Silver แต่ถ้าเราโชคดีเราอาจจะได้
Silver Team of the Season อะไรเงี้ยเหรอ
เออ แต่ถ้าเราโชคดีนะ อาจจะมีใบสีทองผมเห็นคนเขาเคยได้เมสซี่โดอะไรอย่างเงี้ย เอากดไปอย่างนั้นเลย
มันเป็น Silver อะไรอ่ะ จะไปได้ลุ้นอะไรอุ้ยใครวะเฮอร์นันเดสอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เก่ง
วิ่งเก้าเอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ไปให้เรียลมาดริดปีนี้
อ๋ออ๋อใช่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 
เพิ่งซื้อไปเพิ่งซื้อไป
กีฟีฟ่าสิบแปดมันเป็นมันเป็นเรอัลมาดริดแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ นี่ทีมมาดริดซีซั่นนะเนี่ย
อืม แล้วใครวะเนี่ยฮันเซน
นะใครวะเนี่ย โอเคครับผมก็สำหรับวิดีโอ Pack Opening บ้านพี่ปุ้ยวันนี้จบไปก่อนแค่นะครับ เปิดมันมากกับพี่ปุ้ยตกใจหมดเลยครับแพ็คเทพที่สุดสุดท้ายอ่ะ
ตกใจหมดไอ้เหี้ย เออดีใจเกอร์เลยสัตว์
ตกใจหมด ตกใจหมดครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับ อย่าลืมก่อนจะไปฝากกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลย แล้วมาพบกับผมได้ที่ Facebook inat เก้าสิบสี่ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ แต่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ